ดวงดีทำนายฝัน ฝันว่าหลงทาง ฝันว่าหลงทาง ทำนายว่า คุณจะหมดเคราะห์ และจะมีลาภตามมาภายหลัง ในช่วงนี้อาจจะมีคนแปลกหน้า มาชักชวนให้คุณเสียเงินเสียทอง หรือของรัก คุณไม่ควรไว้ใจคนแปลกหน้ามากจนเกินไป ฝันว่าหลงทาง ดวงความรัก ทำนายว่า อาจจะมีคนเข้ามาแทรกกลางระหว่างความรักของคุณ ขอให้คุณหนักแน่นในความรักให้มากๆ คุณไม่ควรวิตกกังวลจนเกินไป จนเกิดอาการไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ เป็นสาเหตุทำให้รักสั่นคลอนได้ ฝันว่าหลงทาง ดวงการเงิน การงาน ทำนายว่า คุณควรระมัดระวังในเรื่องการสั่งงานให้ดี โดยเฉพาะเรื่องสำคัญ หรือการติดต่อประสานงาน หากทำด้วยตนเองได้ จะเป็นการดีที่สุด และควรระมัดระวังเรื่องคำพูดไว้ให้มาก ไม่ควรพูดที่เกี่ยวกับการหยอกล้อ หรือเสียดสี หากคุณฝันว่าหลงทาง เจอคนแปลกหน้า ทำนายว่า บุญเก่าที่เคยสะสมไว้ จะส่งผลให้มีโชคลาภตามมาในภายหลัง
อย่างไรก็ตาม คำทำนายก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมชีวิตเรา แต่เราควรเลือกปฏิบัติสิ่งที่ดีควบคู่กันไป จึงจะส่งเสริมกันให้เจริญเกิดผลมากขึ้น สุดท้ายแล้วก็ขอให้ทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆ มีดวงที่ดีและโชคดีกันทุกคนค่ะ